สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่1วันแรงงานแม่นบ่ก็สู
แม่นค่ะ
แม่นจ้า
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่า มี FC พันธุ์แท้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถามเรื่องหยังเราตอบได้เบิดเราว่าติดตามมาแตะโดนแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วไปสัมภาษณ์แล้วว่าแท้ขนาดใด เอาไปทั้งสั่นล่ะพี่น้องเอา มาน้ำกรดขึ้นมาโลด โอ้ แต่มันงวดก้อนนี่คักเลยเด้อนี่เนาะ106นี่ โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่น้องเอ้ยมาหอดมาถึงน้ำหามาสองมือแล้ว ได้ยินว่ามี FC พันธุ์แท้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามมาแต่โดนไปก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงลุงหวัดดีนะครับเด้อสวัสดี
สวัสดีครับ สาวน้อยก็ติดตามกับบ่ทันโดนมาได้ดอกแต่มาเริ่มจากอุ๋งอิ๋งมานี่ล่ะหมอลำก็ได้
โอ้เอาแนะนำตัวจังหน่อยเนี่ยคือว่าจังไดเนาะพอเนาะ
ผมกับพอบุญนี่ล่ะ แฟนพันธุ์แท้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นผู้เดียวกันบ่กับบุญมา
แม่นครับบุญมาศรีราชเล่านี่ล่ะ
สีลาดเล่าเด้อพี่น้องบ่แม่นผ้าจวดเด้อ
ครับผม เพราะว่า จริงๆแล้วก็หมอลำก็มักมาในสายเลือดนั่นแหละมักทุกคณะว่าเรียกหมอลำ แต่สมัยโลกโซเชียลมานี่ก็สิ เป็นติดตามกับมาดูอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ บ่แต่ว่าพอน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่รู้มันเป็นจังได เอาไปเบิ่งแล้วติดเลยแหม
บ่เป็นจังเป็นสั่น
แต่ว่าคณะอื่นก็เบิ่งอยู่เด้เบิ่งหมดทุกคณะแหละก็บ่ได้ไปพาดพิงว่าคณะนั้นคณะนี้ดอกก็เบิ่งหมดสามารถ
อันไหนดีบ่ดีก็บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าเพราะ
มักเบิด
มักหมดแต่ว่า
แต่ว่าช่วงนี้ติดอุ๋งอิง
แม่นบ่มันติดดอกมันเป็นจังไดบุ
โอ้ เขาว่าแฟนคลับอุ๋งอิงมีแต่ผู้เฒ่า
แม่น
ให้ถามในอายุเท่าใดแล้วอีพ่อ
52 53พุ่นแหล้ว
กำลังซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เด็กตาดำๆนี่ร้องขึ้นจักเป็นจังไดหั่นฟังโลด
เอาบัดนี้ถามพ่อใหญ่
เดี๋ยวสิลองพูดเราเบิ่งก่อน
พ่อใหญ่ถามมันกันนะ
ว่าเราหูแท้บ่ฮะ
ว่าอันพ่อใหญ่ชื่อว่าพ่อใหญ่บุญมาแม่นบ่ค่ะ
แม่น
พ่อใหญ่บุญมาคิดว่าเป็นหยังสาวน้อยเพชรบ้านแพง จังมีแฟนคลับหลาย เกิดจากอีหยัง
โอ้ก็เกิดจากอุ๋งอิ๋งนี่แหละว่ามันอุ๋งอิ๋งเอาโลดซะไปตอนแรกๆนี่ตะกี้ก็สิมีผู้ติดตามก็หลายอยู่ดอกเนาะ
ก็หลายตะเกาอยู่
ตั้งถ้าสมัยพญาแหลมพญาหยังเขามาใหม่ๆสมัยแก๊งแมวลงแมวล่าก็เบิ่งอยู่เด้บ่เบิ่งเด้
โอ้แมวลากกับหูจัก
ฮู้จักพญาแหลมแล้วไปจูดบั้งไฟอยู่หั่นอยู่นี่เนาะไม่แหลมก็ได้เนาะเอาล่าไปออกเฮ็ดคอนเทนต์จูดบั้งไฟก็มีผู้ติดตามก็จริงอยู่แต่ว่าก็บ่หลายส่ำอุ๋งอิ๋ง
พ่อตาอุ๋งอิงเขามานี่ปังเลย
อุ๋งอิ๋งมานี่ ปังเนาะบ่ได้เว้ายากได้ผู้ใดฟังนี่ติดโลดจักเป็นจังได๋อุ๋งอิ๋งนี่ก็ได้
เดี๋ยวพี่น้องให้พ่อใหญ่ลองพุ่มจังหน่อยกันอัน พ่อใหญ่การใช่ไหมหูจักเราบ่
พยการใช่นี่ฮู้จักกันเนาะมีอะไรเนาะ
แต่ให้กินแล้วเป็นอย่าง
จากว่าเราเป็นหยังแล้ว เราก็เป็นพระเอกมาแต่สมัยอันเสียงอีสานพุ้นแม่นบ่
โอ้ แล้วเป็นพระเอก
เออ
มาก่อนมันนั่นเถาะ
พุ้นแหละ เราไปอยู่นำเสียงอีสานมา แล้วก็ลงมาคณะนั้นคณะนี้แน่ ว่าเราก็ลำมา แล้วก็เลยมาสังกัดอยู่ปัจจุบันก็อยู่นำสาวน้อย
ป้าติโธ่ พี่น้องแฟนพันธุ์แท้อีหลี พี่น้อง ใครไม่เคยเอามีดกรีดออกมานี่เนาะ เลือดไหลออกมานี่เป็นสาวน้อยเลยเด้
เอาทดสอบแล้วอีกเนี่ยฮะ เราฮู้แท้บ่
ฮะ
แล้วพ่อยุทธคือผู้ใดพ่อยุทธ
พ่อยุทธเราก็เป็นพระเอกหมอลำเก่าแต่สมัยพ่อใหญ่สงกรานต์พุ้นล่ะ ลำนำกันมาแต่ใดเท่าใด เราเป็นพระเอกตัว แต่จิตลำคักๆแล้ว จนว่าเราก็ สมัยแต่กี้มันก็รถหกล้อน้อย คือมันรถสี่ล้อน้อยนะ สมัยกี้เราไปลำเนาะ
หกล้อ หกล้อหกล้อแหละ
เออ ทำ ไปบ่หลายเด้เนาะ แต่กี้เนาะ
คันเดียวไปเบิดเลย
คันเดียวไปหมดคณะเราว่าแต่กี้
ป๊าด ถือตัว
บาดนี้ไปนี่ลำ วีระงานน่ะ ลำทั้งยามเว็นยามคืน บัดยามคืนจะว่าเขาเจ้าบ่ปลุกลำก็มีแล้วตวนสัตว์พะนะ ลำคักหลายทั้งยามเว็น พญายุทธ
โอ้ ตอนซ่อนเนาะ
โอ้ย เสียงดีเด้ พญายุทธบ่ธรรมดาเด้ ลำปากโกดใจคิดถึงนี่ขึ้นนี่ โอ้ย บ่แม่นธรรมดา
เป็นตอนซ่อนเลย
ตัวอ่อนซ่อนของลำ
เอาอีหลี
ติดลำหยัง
เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันบ่อีพ่อ
แม่น แฟน
เอาทั้งที่ถามทั้งที่ซะไป
เออ แม่ติ๋มนี่แฮงติดตามเรา แม่ติ๋มติดตามเรา
แม่นมนั่น
เออ แม่นมติ๋มตั้งสมัยอยู่ประถมพุ้นน่ะ
เออ
แม่นมติ๋มก็ได้
มื้ออุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นมื้อแรกใส่เสื้อสีหยัง
อุ๋งอิ๋งนี่ใส่เสื้อแขนยาวพับแขนขึ้นจักหน่อย
พับขึ้นจักหน่อยพร้อมพี่น้อง
เออ มีโลโก้สีดำอยู่หน้าเอิก
เออ เออ
เออ แล้วแม่ลาวนั่นก็สิใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ป้า
คล้ายๆกับเสื้อขยี้ใบก็สีหยังก็ประมาณนี้ล่ะ
เออ ผู้ใดเป็นผู้ถ่ายเอามื้อนั้น
ก็บ่เป็นเสี่ยนนท์บ่เป็นผู้ถ่าย
เสี่ยนนท์ เออ มีกล้องสองตัวเด้อมื้อนั้น
กล้องสองตัวอยู่ข้างหลังก็สิแม่นมีป๋าหมดแน่ ก็สิมีไอ้ผู้ใดละไอ้ปักคอใหญ่
แล้วยามนี้เฮ็ดอาชีพอิหยังก่อนคุณพ่อ
โอ้ย ก็บ่เฮ็ดหยังดอก ก็เป็นชาวไร่ชาวนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนี่ล่ะ
นี่คือเจ้าของฟาร์มงัวบราห์มันเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจ อยากได้สายเลือด มีตั้งแต่ 40 เป็นต้นไป
เดี๋ยวนี้ก็
เราหยอกเราซื้อหูยาวๆ แดงๆ เดิงๆ มีเบิด
ยังว่าพระเอกวัดศิวดลเพียงบ่มาถามมึงแน่ ซื้องัวคือซื้อคักซื้อแน่แท้
อ้าว
พระเอกวัดก็ได้
ฝากถึงพระเอก
รู้จักฮอดวัดศิวดล
โอ้ย เราไปซื้องัวนำพญาเอสารคามอยู่หั่น เราเว้าดีคือหยังตัว
โอ้
อยู่หั่นไป
เออ เราอันพระเอกวัดศิวดล เราขี่รถไปลำทางใด เราเห็นงัวงาม
แม่น เราเห็นงัวงามบ่ได้ดอก
เออ เราเห็นงัวงามบ่ได้
ดีพอดีงัววัดศิวดลอาจสิมาจากฟาร์มนี้ก็ได้เด้ มันต่อไปเนาะ เออ นั่นล่ะ บัดที่นี่คิดว่าอุ๋งอิ๋งสิกระแสไปได้อีกโดนบ่
โอ้ ได้โดน ได้โดน เพราะว่าแฟนคลับของสาวน้อยก็เหนียวแน่นคือกันเด้ บ่ธรรมดาเด้ เขาเจ้าก็ คือว่าคนนี่คันมันฮักแล้วมันฮักเลยเด้
แม่นบ่
เออ คือว่าไปได้ไกล อุ๋งอิ๋งนี่ อายุก็ยังน้อย เออ ผู้ใดที่ว่าใดก็ตาม ในความคิดของผมนี่
นี่พี่น้องคือความรู้สึก
ไปได้หลาย
ของคนที่ฮักอีหลี
แม่น ก็คือตื่นขึ้นยามเช้ามานี่ คันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ต้องเช็คซะก่อนว่า เออ อันนี้ผู้ใดลงคลิปหยังแน่นอ
ตัดเข้าโฆษณาขายยาซะก่อนนะพี่น้อง จะข้าวก่อน ส้มงัวพี่น้อง ส้มงัวแม่หมันพี่น้อง แซ่บแซ่บคั้นมื้อเช้านี่ อันนี้อันแฟนพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เออ แฟนพ่อใหญ่คั้นเองพี่น้อง เบิ่งส้มงัวแม่หมันพี่น้อง ตัดเข้าโฆษณาจักหน่อยค่อยได้ขายยาเนาะ แซ่บบ่แซ่บแล้วว่าให้ซิมมึง ตอนซ่อนพี่น้อง น้ำลายแตกเลย เอ้า ตัดเข้ามาไหมพี่น้องบัดนี้ เอาดึงไป โอ้ คนไวปานนี้แล้วเนาะ
สมัยตะกี้มันก็เป็นยุค 90 ก็ยังไปหมดเนาะ
แม่นๆ
หมอลำสมัยตะกี้ถ้าเป็นบ่าวส่ำน้อยถ้าไป ก็มาหมดทุกคณะนั่นแหละ ติดตามหมดคณะ ตะกี้มันต้องบ่มีโซเชียลบ่มีหยังเนาะ ก็ได้ยินเขาเจ้าลำเขาเจ้าหยังก็มักเลยตะกี้ หมอลำตะกี้บ่ได้เบิ่งง่ายๆเด้
แม่น
บ่มีรถมอเตอร์ไซค์ได้ย่างไปพุ้นเด้ตะกี้ บ่แม่นธรรมดาเด้ ไปเบิ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้แท้เด้ คันผู้ที่ไปเบิ่งหมอลำ มันหัวแต่สิมีมอเตอร์ไซค์แน่วางสมัยนี้มาดอก ตะกี้ก็ได้
แม่นๆ รุ่นที่พอนี่ยัง จักรยานยังหายาก
จักรยานยังหายาก แต่กี้จักรยานเอาขึ้นฮอดเทิงเฮือนพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้
เอาไปหยัง
ย่านขี้ขโมยลักพุ้นแหล้ว
โอ้โห
ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ บ่เว้าเล่นเด้ จักรยานนี่ต้องเอารถน้ำรถยู้มานี่ต้องเอาขึ้นหมดเด้ บ่สิมาไว้คือสมัยนี้เด้
แม่น
คนแต่กี้มันบ่แม่นธรรมดา คันอยากเบิ่งหมอลำแต่ละเทื่อนี่ แม่นมักสาว คันบ่แม่นบุญปางหนึ่งก็บ่พ้อกัน
ป๊าด
บ่แม่นว่าสิโทรฮัลโหลไปหากันคือคุมื้อนี้เด้ อยากเบิ่งหมอลำนี่มันต้องไปเบิ่งย่างไปเด้
แล้ววันที่ 4 นี่ ตอนนี้เฮาอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตอนนี้เฮาอยู่ร้อยเอ็ด วันที่ 4 นี่เพิ่นมาลำอยู่เสือโก้ก ไอ้สารคามสิไปบ่
มันก็คิดว่าจะไปนั่นแหละ แต่ว่าด้วยภาระด้วยหน้าที่บางทีมันก็อาจจะไปบ่ได้คือจั่งใด
ถ้าไปได้ก็ไป
ถ้าไปได้ก็ไป ก็สิไปนำพ่อใหญ่คำผานนี่ เพราะว่ามันพ่อใหญ่คำผานเราก็
เดี๋ยวถ้าสิไปโทรหาพ่อใหญ่
แม่นโทรให้พ่อใหญ่
เนาะ เดี๋ยวก็สิมาฮับพ่อใหญ่
ไป
โอ้ย คือมีแต่พ่อใหญ่แต่นี่ว่ามันเฒ่าหลายเติบแล้ว
เออ
นั่นล่ะพี่น้อง นี่คือเสียงเว้า นี่คือออกมาจากจิตใจ พ่อใหญ่ได้จ้างเจ้า เจ้าเม็ดบ่
บ่ บ่ได้จ้างนะ
จักสิจ้างเอาหยังเนาะ เขาบ่ได้มาโฆษณาขายยาอีหยังเด้นี่
เรามาถามถืกคนซื่อๆดอก ถืกผู้มัก
บ่ได้ยินคนซาไปตลาดหมู่บ้านนี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ผานบ่นั่น พ่อใหญ่ผานบ่นั่น โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย อยากให้ไปสัมภาษณ์ผู้หนึ่ง เพิ่นว่าจังซี่
คันผู้ใดถามหยังเราตอบได้เลยเหรอ ที่เกี่ยวกับสาวน้อยนี่สิ
คือว่าขึ้นชื่อลือนามพ่อใหญ่บุญมาเขาว่า ลาวฮู้จักเบิดเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่ว่าก็บ่เราฮู้จักมาแต่โดนเด้ ฮู้จักว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งหยังมานี่ล่ะ
แต่ว่าก็ประวัติขึ้นหลังก็ยังพอฮู้อยู่
ฮู้อยู่ แต่ว่าหังผู้นึงหังบ่ติดตามคักกว่านี้
แต่ว่าคุมื้อนี่เบิ่งทุกมื้อ
เบิ่งทุกมื้อ เฮ็ดหยังอยู่ก็คันว่าแต่ว่าง ได้เบิ่ง แต่ว่าเมียก็ว่า เอ้า เจ้าคือเบิ่งคักเบิ่งแน่เฒ่าๆ ก่อนสินอนก็ต้องเบิ่งซะก่อน คือกันยามมื้อเช้าก็มาเช็คเรตติ้งว่าผู้ใดไปไสมาไส ผู้ใดลงคลิปแน่ ผู้พระเอกไดมอนด์ลงแน่ ไอ้พ่อใหญ่การไส้ลงแน่ นุ ไอ้มักกะลีก็เสี่ยนนท์
ได้เบิ่งช่องพ่อใหญ่ผานจักเทื่อบ่
พ่อใหญ่ผานก็บ่เบิ่งได้เนาะ มันก็ Mungkorn Esarn ก็อยู่นำกันเนาะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ
พ่อใหญ่คำผานก็เบิ่ง แม่ติ๋มมื้อนี้ก็ติดตามมา แต่ขออนุญาตเอ่ยชื่อคณะเพิ่นเนาะ แต่ลาวมาอยู่จากปฐมพุ้นล่ะ ลาวก็อยู่
โอ้ แม่นมติ๋มมาจากปฐม
แม่น มาจากปฐม แล้วอยู่ปฐม 8-9 ปีพุ้นเด้ แม่นมติ๋ม
แล้วคิดว่าลาวดูแลอุ๋งอิ๋งได้ดีบ่
เอามันให้นำลาวขนาดฮู้จักว่า หนุ่มโจน่ะบอสโจสิแจ้งเล่ามือรับอันโลน
โอ้
ก็ยังอด
มือแสนซับนั่นบ่
แม่น
โอ้ย ไห้นำเลย
ก้มหน้าคู่สู่ยังสิเนาะ จ้า ได้อยู่ดอกบอส ไปได้ก็ได้ บ่ยากดอก
อธิว่าเสียตัวเราว่าบ่ให้เราไปนำรถตู้นั่น
แม่น จังสี่ก้มหน้าก็ซัว บ่ทันโดน โอ้ย ขนาดฮู้จักก่อนเด้ว่า
เออ ว่าลาวสิแจ้งแล้ว
ว่าลาวสิแจ้ง
เออ ยังไห้
ยังไห้
เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
ซึมน้ำตาซึมนำแม่ติ๋มมัน
โอ้ แม่นข่อยก็ไห้คักคือกันมื้อนี้
ปานนั้นล่ะมันเอาไป ขนาดฮู้จักก็ได้ว่า เขาสิแจ้งแม่นมติ๋มมันเถอะ
แม่น
แล้วก็บอกก่อนแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวกล้องไปเสี่ยงไว้ซะอย่างนั้นสิเนาะ นนท์ จังซี่ อย่าปากเด้อแม่น้อย อย่าปาก ไปเอิ้นมา เป็นบ่ล่ะ มานี่แม่ติ๋มกันนะ เฮ็ดโซลอตะเลียวตวนศาสตร์เล่าหลาย แม่ติ๋มก็ได้ โอ้ย จะมันเป็นยังบุญยังคุณ เล่าถือฉลกกับนี่อยู่ดอก
ไอ้
แม่นมติ๋มกับอุ๋งอิ๋งอยู่
โอ้ คือว่าเคมีเข้ากัน
จักเป็นจังไดก็บ่
สิเป็นดวงหนุนนำบ่เสี่ย เกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาบ่
มื้อไปอันโดมสาวน้อยเนาะ
เออ เออ
เอาอันอุ๋งอิ๋งไปฝากเนาะ แม่ติ๋ม แม่ติ๋มอยู่ไส ลุกขึ้นมาสีหน้าสีตาหมดตั้ง
มื้อแรกที่อุ๋งอิ๋งไปอยู่น่ะ
ก็บ่ทันได้อยู่เด้ เพิ่นนั่น เออ เอาเสียฝากไปนำอันให้แม่ติ๋มผู้ดูแล
อ๋อ
เสียสิพากันลงกรุงเทพฯ รับแล้วล่ะ
ไอ้ที่ว่ารับแล้วแต่ว่าสิให้ไผดูแลน้อง
แม่น แม่น ก็เลยว่าแม่ติ๋มนี่ล่ะเป็นผู้ดูแลแม่นบ่ล่ะ แม่ติ๋มก็เอิ้นแม่ติ๋มออกจากห้องมาเนาะ อยู่ในอันบ้านพักของเพิ่นเนาะ อยู่โดมเนาะ แม่ติ๋มก็งัวเงียขึ้นมา หน้าก็บ่ทันล้างดอกคือ แล้วก็งัวเงียขึ้นมาเนาะ มานี่ เออ มาอยู่นำแม่ล่ะ เป็นลูกเป็นเต้าเนาะ ก็กอดเอา โอ้ ซึ่งนำเพิ่นอยู่บาดนี้ เป็นยังบุญยังคุณบาดนี้ พาลาวไปได้ดีหมด แม่ติ๋มก็ได้ ลาวก็ฮักคือลูกคือเต้าเด้ แม่นมติ๋มก็ได้บัดนี้
แม่นๆ
แนวคนอยู่นำกันเนาะ ไปเถอะท่องพุ้นละทางกำกรุงเทพฯ ไปหั้นไปนี่ ย้อนละตัดตอนรถมาภาคอีสานนี่ บัดสุดท้ายไปเห็นนอนนำกันอยู่ใต้รถพ่อยุทธนั่นติ ตะเลียตวนแดดๆ มาลำอยู่ อันนี้หยังก็อัน แถวอันสวนน้ำ แถวชุมพลบุรีแถวนี้
โอ้ แถวไอ้สุรินทร์นี่
เออ แถวสุรินทร์นั่นล่ะ สุรินทร์นั่น โอ้ย ก่อนจะได้ขึ้นรถตู้นั่น
ที่รถตู้ยังบ่ทันได้มามันก็พอ
แม่น พาลูกไปคักไปแน่ ผู้แฟนคลับเขาก็ โอ้ย คือจังเดินอยู่บัดเด้ ไผสิไปนอนได้ใต้ท้องรถเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ พากันไปล้างหน้าแปรงฟันอยู่หน้าห้องน้ำ นั่งกอดจออยู่แต่เดี๋ยวตวนคือหยัง
นี่ล่ะ หมอลำบ่แม่นอาชีพที่สำบายปานใดเด้พี่น้อง แม่น ลำบาก
มันก็ต้องใจรัก
นอนกลางดินกินกลางทราย
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งลาวก็เคยผ่านมาในจุดนี้มาแล้วล่ะ
แม่น ลาวเคยลำบากมาแล้ว
แม่ติ๋มลาวก็ผ่านมาหมดกูแนว อันใดก็ได้ บ่ธรรมดา เว้าเรื่องว่าสิมาเฮ็ดแนวหมู่นี้น่ะ ว่ามันธรรมดาเด้ ต้องใจรักเติบ ถ้าใจรักซื่อๆก็คือเอาได้ คันบ่ดวงโฉลกบ่ถืกกันอยู่นำคณะอื่นก็บ่ดังเด้ คันบ่มาอยู่ถืกหม่อง
แม่น แม่น แม่น
ก็คือว่าโฉลก เขาเจ้าสิอาจสิถืกโฉลกกันกับบอสโจบอสหยังเนาะ แต่บอสโจลาวก็เก่งเด้ ลาวเฮ็ดคอนเทนต์ ลาวเฮ็ดหยัง ลาวก็เป็นคนหัวคิดสมัยใหม่เนาะ ลาวก็
เอาอย่างนี้แม่นข่อยมาสัมภาษณ์ลาว คือลาวมาเว้าสู่ข่อยฟังก่อนเนาะ <laughs> ลาวก็ฮู้จักหลายกว่าพ่อใหญ่พุ้นเด้อ
แม่น บอสโจลาวเป็นคนเก่ง ลาวหัวลาวดีหรือมันสมองมันธรรมดา ขนาดเสี่ยนนท์มาขอเซาสอ บ่อยากไปนำหลายเทื่อแล้ว ลาวก็ยังว่าบ่เป็นหยังซั่นเด้นนท์
เอ้า คันว่าฮอดพ่อใหญ่นนท์แล้ว ถืกกันคือหยังเด้กับพ่อใหญ่ อันข่อยถามเจ้าแน่น ตั้งแต่กี้ลาวมาจั่งใด ลาวจั่งได้มาอยู่สาวน้อยก่อ
โอ้ แต่กี้ลาวก็เฮ็ดรถแห่รถหยังเบิดนี่ล่ะ
เออ เออ
รถแห่ชัยภูมิลาวเฮ็ดแล้ว ลาวก็มาถืกกับโควิดโคหยังแหน่ ลาวก็เลยเป็น ตอนลาวก็เจ๊งเลย ลาวบริหารจนว่าจบได้เงิน 4 ล้านกว่า ลาวก็ขายเนาะ
มาขายให้ผู้ใด
ขายบอสโจ
ขายให้เสี่ยวฮักเพิ่นนี่
เออ ก็บ่ได้เป็นเสี่ยวกันเด้
ตอนแรกนั่นน่ะ
บ่ ขายคนทำให้กันธรรมดา ลาวบ่ได้เป็นเสี่ยวกันดอก บัดลาวมาขายให้กันแล้ว ก็แล้วก็จั่งมาเว้ากันจั่งซี้ แล้วก็เลยว่าไปนำเฮาบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เด้
เออ เออ เออ
โตไปเฮ็ดอันนี้ซะ จั่งได้มาเป็นเสี่ยวกันเด้ กับท่านทนายเอ นายเอหมู่นี่ เออ
ป๊าด ถึงโทษพี่น้อง
บ่แม่นว่าลาวสิมาซื่อ ลาวก็ใจออกก็ได้ ลาวขายรถ ลาวสิบ่ไปนำบ่เด้
วันที่ 4 ไปนำข่อยซะเด้อ
ไปกะความเป็นไปได้มันก็สิสูงอยู่ล่ะทางไป แต่ว่าหนึ่งมันปัญหา ดูแลผู้เฒ่าผู้หยังนำอยู่นี่นำ เออ ก็เลย
บ่ให้ขับดอก ให้แต่เติมน้ำมันเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะ จั่งเสี่ยนนท์นี่ โอ้ ลาวเว้าดีตัวเมียลาวก็เจบีเจหยังก็ โอ้ย เว้าดี
จิตใจงาม
จิตใจงามดี
ฮู้จักฮอดเมียเพิ่นอีก
เอาก็ โอ้ย ซ้อลาวแห่งผู้ดีผู้งามตัวซ้อ
เอาเว้าจังเว้านี่ไม่ค่อยมาเว้านำ มันบุญมา ศรีราชเล่าคือมันบุญมาเพชรบ้านแพงก่อนอย่านี้
บ่ ก็บ่เคยติดตามดอก ตั้งแต่เล่นโซเชียลมานี่ก็บ่เคยติดตามหมอลำดอก ก็เบิ่งอยู่ กดผู้นั้นผู้นี้อยู่
แต่ว่ามักแฮงนี่มันสาวน้อย
แม่น มาเห็นสาวน้อยมักแฮง
แต่ว่ามีโอกาส ถึงแม้ว่าวันที่ 4 สิบ่ได้ไปเนาะพ่อเนาะ ก็ยังมีงานร้อยเอ็ดหลายมื้ออยู่
มื้อนั้นตั้งหลักว่าสิไปแล้ว เอางัวเข้าคอกตั้งแต่เว็น
เล่าเรือ
บ่แม่นบ้านเล่าเรือเด้มื้อนั้น บ่ได้เบิ่ง
ลงสีบ่
ว่าสิไปลงสีนั่นล่ะ
ลงสีสุวิมล
แม่น พี่น้อง บ้านรูปนั่นล่ะ บัดนี้มันเป็นมะลึงตึงตังเทิงฟ้าเทิงฝน มันจักเป็นจั่งใดเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป
เอา มีหยังอันสุดท้ายท้ายที่สุด มีหยังอยากฝากว่า ถึงว่าจะนี่อยู่คอกจักตัว
โอ้ย งัวก็มีบ่หลายดอก เพราะว่ามันขาลงแน่ อย่างนี้มันก็เลยบ่นั่นดอก ขายออกไปนำ มันก็บ่นั่นดอก
ผู้ใดอยากได้งัวงามเด้อพี่น้องเด้อ หน้าด่างหางดอกขาถก มาเอานี่ ฟาร์มพ่อใหญ่บุญมา เว้าเล่นซื่อๆดอก
ฝากหาพ่อใหญ่อันนั่นล่ะ หาวัดศิวดลนั่นล่ะ ผู้เรามักงัวงามเออ
โอ้ งาม
งาม งาม
แดงองตรง
งามเจ้าของนั่นล่ะ ก็บ่งามส่ำของพระเอกวัดดอก ของพระเอกวัด
เด้
ซื้อเนาะ เพิ่นเงิน
เดี๋ยวสิพาพระเอกวัดมาเบิ่งจังมื้ออยู่ มีตัวสิพอสิปล่อยบ่เดี๋ยวนี้
ก็มีแน่
เออ
บ่ยาก
เอาจังซั่น
ของพระเอกวัดศิวดลเล่า โอ้ เรื่องงัวบางหันเราไปเฮ็ดคอกใหม่อยู่บ่ทันหลายมื้อเด้ เดี๋ยวไปบ่คอกงัวใหม่
คิดว่าของเจ้าหลุดไปหันจังหน่อยบ่ มีจักตัวบ่คือ
โอ้ย มันก็ซื้อไปขายมาหลาย จักสิไป
บัดนี้อยากได้งัวถืกมาเอานี่เด้อ มันจังบ่ได้ผ่านหลายมือ เอาฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายที่สุดเนาะ ให้เดี๋ยวอีพ่อลำจักก่อนแล้วก็บ่แน่เด้อ อีพ่ออาจสิเปิดช่องยูทูบใหม่ก็ได้
<laughs>
เออ บ่แน่คือกัน อาจสิเป็นบุญมาเพชรบ้านแพงก็ได้
ของพ่อใหญ่ ออฟฟิเชียล ไอ้นฤมลสนธยา จริงๆ เราก็คันแม่นธรรมดาก็เป็นติดตามเราคือกันเลย
แม่น
เป็นจังใดเนาะพี่น้อง ฟังนิทานแต่เข้าเรื่อง สุริยนต์เขียนเป็นกลอนแต่งเรื่อง พวมสิเข้าบ่อนจัง พวกแฟนๆ ผู้มีใจต่อตั้ง ให้ฟังบ่อนเนาะตอนจบ นกยูงทองพาเอาแฟนมาพบ บ่อนนิทานกำลังจอม สาโทคอกำลังคอน เดี๋ยวนี้ตกถึงตอนอะไรนาผู้ข้าบวง นฤมลเป็นบ้าป่วง เอาปืนยิงแม่ปัง ได้นอนยังอยู่ตาราง น้าสาวอยู่เปียวว่าง ท้องกะใหญ่ไปมา ข้าวแลงงายปูปลา แม่นไผสิหาเลี้ยง ครอบครัวยังมีคนเว้าเอาใจกะไข่ตัว ท้องแล้วใหญ่บ่มีผัว ไผสิตุ้มบัดอยู่ไฟ พี่น้องไกล พี่น้องไกลอี พอได้ลำแลเหลียว ตัวคนเดียวสิเพิ่งไผบัดยามฮ้อน
โอ้ย ไป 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 ข่อยไปฝากบอสโจให้